สวัสดีครับ
ค่ะ
ดีเด Channel นะครับผม
ค่ะ
วันนี้เรามีต้มเส้นไปเลี้ยงพี่ๆยูทูบเบอร์เนาะครับผม
เดี๋ยวจะเสียบไฟให้
ครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่องเคียงเนาะครับผมเครื่องเคียงนะครับผมข้างเคียงก็ได้นะครับผม
อ่า ค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปเลี้ยงพี่ๆยูทูบเบอร์วันนี้นะครับประมาณ
อะไร 5 นาทีนะ อืม
5 โมงเนาะ
5 โมงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ดู
สวัสดีครับ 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 อันนี้ของน้องมุกตาครับ <laughs> ครับผม อันนี้เราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเครื่องปรุงเนาะสำหรับเครื่องปรุงต้มเส้นเนาะครับผมมีถั่วงอกมีผักกระหล่ำเนาะครับผม
มันก็จะมี เลือกตามใจชอบ
กระหล่ำแล้วก็มีผักหอมกระเทียมเจียวครับผม
อ่า
อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับส่วนของ เครื่องปรุงกับเครื่องเคียงเนาะครับผมแล้วเรามาดู
ค่ะ
หม้อของเราเนาะครับผม
นี่กับพ่อมึงชิ้นกับพ่อมา
คุณเอามาเปิดหม้อก่อนครับ ครับผมแล้วก็มีลูกชิ้นเนาะลูกชิ้นกับเส้นเนาะครับผม
อ่าเรา ลูกหลบก่อน อ้าวพัน
ครับผมตอนนี้หม้อเรากำลังเดือดเลยนะครับผมเดือดบอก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 เลยเนาะ
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้
ครับผม เราก็เตรียมลูกชิ้นกับเส้นเนาะครับผมไว้ลงรอก่อนเนาะครับรออึกใจเดียวเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
11 นาฬิกานะครับ11 นาฬิกา
อ๋อน่ากินมากเลยนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวบอกว่าโอ้ยหอมมากเลยค่ะถ้ากลิ่นมันออกไปได้มันคงจะโอ้สุดยอดเลยค่ะ
ครับมากกล้าครับผม อัน พี่สาวปานเนาะครับผม
ค่ะ
พี่สาวปานเพิ่น
มันได้30,000 sub เนาะ
ครับผมแมนครับผม
FC เพื่อนคือคุณป้าออยนะคะ
ครับผมแมนครับ
เงินเหมา
คุณป้าออยเนาะครับผมแล้วก็พี่สาวปานเนาะ
ค่ะ
เหมาต้มเส้นเนาะครับผมต้มเส้นทรงเครื่องไป ให้พี่ๆยูทูบเบอร์กันเนาะ
ค่ะ
ได้รับประทานกันเนาะครับผม
เที่ยงวันนี้เนาะก่อนเที่ยงวันนี้เนาะ
ครับผมแม่นแล้วครับผม ดีเดก็จะ ไปที่กกอกเนาะครับผมเพื่อเอาต้มเส้นไปส่งพี่ๆยูทูบเบอร์กันเนาะครับผมจะได้กินอิ่มอร่อย เนาะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับมีต้มเส้นทรงเครื่องนะครับผม ไปเลี้ยงพี่ๆยูทูบเบอร์เนาะครับ
ค่ะ
เอาอย่างอีก <laughs> ครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะครับผม แต่ว่าดีเดก็ต้องรอให้มันถึง5 นาทีก่อน
ก็พาเพื่อนดูว่ารอก็ได้นี่คะ
ครับผมเบิ้งอันหมอฟดนี่นะครับผมเบิ้งควันเอาโลดครับผม พวนหอมห้วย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 อยู่ครับผม อันผู้ใดอัน
ลูกชิ้นเรายังไม่ลงนะคะเราจะลงตอนที่
ครับผม กำลังจะไป
ค่ะกำลังจะไปนะคะเนาะ
โอ้โหโอ้ยน้ำลวก
ค่ะ
ครับผม
เรา
ไม่ต้องงานครับผมน้ำมันกระเด็น
ให้คุณดูไงว่ามันมีอะไรบ้างส่วนผสมโอ้โหเดี๋ยวบอกว่า แซ่บมากขอชิมก่อนนะคะ
ชิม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 เอาชิม
เดี๋ยวชิมค่ะ เอาช้อนนี้ก่อนนะ แป๊บนึงนะคะ
ครับผมเราต้องดูใกล้ๆนะครับ ซูมครับผมซูม
อ่า
นี่เลย นี่
อื้อหืออร่อยจังเลยค่ะ
ครับผม
สำหรับคนที่ไม่ชอบปรุงนะคะ จะโอเคนะคะ
ครับ นี่นี่นี่โอเคลูก
นี่
แม่ทำให้กินนะน้องตาอยากใส่ลูกชิ้นใช่ปะ
เอาใส่แล้วลวกไว้เลยก็ได้ เอาใส่เบอร์เลย
มาอันนี้เราก็จะเอาลูกชิ้นลงค่ะเนาะ
ครับผมแม่แล้วครับผม
จะลวกลูกชิ้นไว้นะคะ
ครับผม เนื้อไก่กำลังเปื่อยสุกพอดีเลยนะครับผมเพื่อจะได้ไปก็พอดีนะครับร่อนเลยครับ ผมร่อนร่อนโอ้ย
โอ้ยโทษโทษโทษตอนนี้ฉันโอเคเราจะทำให้ลูกชิ้นสุกก่อนนะ
ครับผม
ก่อน
อืม
ก่อน
พอน้องมุกตาลูกค้า ตัวน้อยก็เริ่มจะหิวแล้วนะคะ
ก่อนนะ
เดี๋ยวคุณนะคะ
ก่อน
ตำๆครับผมนั่นละ เอ้า <laughs> น้ำกระเด็นครับผม น้ำกระเด็น
ก็ใกล้เนาะ
ครับผม อันนี้ก็เหลือแค่เส้นอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้
ชิ้น
อันนี้ใส่ลูกชิ้นไปแล้ว มุกตาบอกว่าลูกชิ้น ลูกชิ้นครับผม
ใส่ชิ้นแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเราก็ปิดฝานะครับ ปิดฝารอน้ำเดือดนะครับผม
ฟ้าค่ะ
ครับผม เดี๋ยวปิดฝาเราจะรออีกสักพักนะครับ ให้น้ำเดือดบอกบอกบอกเราก็จะเอาลูกชิ้นขึ้นเนาะครับส่วนเส้น เดี๋ยววันนี้เราใส่ตอนไปดีกว่า <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวมันอืดครับผม
รถมาถึงปั๊บไปใส่เลยค่ะรถมาถึงค่อยไปค่อยใส่นะคะรถไม่ถึงเราไม่ใส่ค่ะ
ครับผม
เพราะว่า
เพราะว่าใส่รอแล้วมันอืดเนาะครับผม มันไม่เหมือนขายที่ร้านเนาะครับผม
มันได้ปริมาณเยอะนะคะเนาะ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็
จะจบคลิปแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ตอนนี้ก็จบคลิปด้วยภาพมุกตาดีกว่า มุกตาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปแล้วครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ป้าออยนะครับผมป้าออยแล้วก็พี่สาวปานเนาะครับที่ช่วยเหมาต้มเส้นเนาะครับผมต้มเส้นทรงเครื่องของครอบครัวดีเดย์เนาะดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ